สวัสดีท่านผู้ชมนะอยู่ผม Andgammer นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นเกมในตำนาน Five Nights at Freddy's โอเคครับเราสร้างแล้ว New Game โอเค กด Adventure นะครับผม แล้วกด Normal นะครับ โอเค จากแล้วก็จัดตัวนะครับ ผมก็จะจัดประมาณนี้ครับ โอเค เริ่มเลย โอเค มันก็จะคุยอะไรบลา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 นะครับ ซึ่งพอถึงตรงนี้นะครับ เราก็เอ่อยังไง เราก็ต้องเดินไป โอเค มาครับ เรามาสู้เลยครับ โอเค กด Rest Code ครับ เอ่อ กด Sub Kick นะ กด เอ่อ แบบ Bash Jam โอเค ตาย โอเค แจ๋วเกมนี้ง่ายๆครับแค่กด skill เกมน่ารักดีครับ โอเค เราจะขึ้นไปข้างบนกันนะ อาจจะมีอะไร มีบอส โอเค จะมีบอสเราเก็บเงินนะเราไล่เก็บเงิน โอเคผมเราเจอศัตรูอีกแล้วครับ โอเค โอเค มาดูว่าเจอใคร เจอเราครับ พิซซ่าวิวครับผม แบสแจ๊บ เอ่อ โอเค โอเค เราชนะแล้วนะครับผม โอเค ต่อไปเราก็จะเดินไปสู้กับบอสเลยดีไหมโอเค เออ เราไปแวะร้านกันครับ เราจะซื้อเออใบนะ ซึ่งเรามีเงินสามารถเราซื้อใบยี่ห้านะครับ โอเค ใส่ใบเลย มันจะช่วยโจมตีนะฮะ โอเค เราก็ได้เจอ เอ่อ เจอตัวระหว่างทางแล้ว เราก็พิซซ่าวิวไปเลยครับ เอ่อ ชิกะ เอ่อ เรซิซอง โอเค เอ่อ ฮอชิ โอเค เอ่อ แบทแจม โอเค ตาย สวย เดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปหาบอสกันเลย มาครับผม เราสู้กับบอสนะครับ บอสจะอยู่ข้างบน map นะครับ โอเค ไปฮอตชีสครับ เอ่อ พิซซ่าวิว เอ่อ แบทแจม โอเค เอ่อ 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 เร็วเร็วเร็ว จะตายแล้ว จะตายแล้ว เอ่อ ขับเค้ก เอ่อ พิซซ่าวิว เอ่อ แบทแจม โอเค ฮอตชีส สุดท้าย สุดท้าย ทำไมเริ่มสุดท้าย สวย เอ่อ พิซซ่าวิว เรียบร้อยครับผม ได้ อี เอ็กซ์ พี นะ ได้ อี เอ็กซ์ พี มาสามพัน โอเค โอเค ซึ่งเราก็จะเดินไปเก็บกล่องชิปกันนะครับผม ซึ่งชิปอันนี้เป็น defense นะผมจำได้ โอเค โอเคครับผม จากนั้นเราก็ จะไป เอ่อ ไปหา เอ่อ เฟรดดี้ตัวสีเหลืองนะ โอเค เจอตัว เอ่อ แอสแจม เอ่อ เรียบร้อยครับ เราใส่ชิปเลย ชิป สเต็ง แล้วก็ defense ก็เลยโจมตีแรงขึ้น โอเค เรามาหาเฟรดดี้สีเหลือง let's go บลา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  so you blah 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 here ซึ่งเขาจะให้เราเข้าต้นไม้ที่เป็นแบบว่า เป็นภาพแบบนี้ แล้วก็เราก็เข้าเลยฮะ โอเค ให้เราไปเรื่อยๆนะ ให้โดนสีเหลืองแต่สีเหลืองนี่ไม่ใช่นะ มันหลอก เราต้องไปอัน อันที่สอง โอเค อันนี้นะครับผม ซึ่งเราก็จะมาโผล่ที่นี่ครับ checkpoint สองนั่นเอง แล้วก็คุยกับมันนิดๆหน่อยๆกันนะครับ ซึ่งทุกคนก็ต้องมา checkpoint ที่สองนะครับ ก็คือการเป็นโลกที่สองโอเค เจอตัวครับแบสแจม ตาย ซึ่งก็ถือว่าโหดนะฮะ แจมเลยทีเดียว เฮ้ย เจอ เจอตัวครับ เจอตัว อ่า Phantom Balloon Boy บี บี เอ่อพิซซ่าวิว โอเค แบสแจม ฮอตชีฮอตชี คัพเค้กคัพเค้ก คัพเค้กฮิวนะครับ โอเค สมซีอย่างแรกพิซซ่าวิว โอเค เอ่อแบสแจม เอาแฮปปี้แจมมันแฮปปี้แจม โอเค เอ่อเอ่อคัพเค้ก แฮปปี้แก พิซซ่าวิว โอเค เอ่อเอ่อแบสแจม ซีรีส์สอง เอ่อมิสทอ ฮุกโอเค เอ่อ เกือบตายเลือดสามบายบาย นี่เมื่อกี้น่าใช้เอฟ เอ่อต่อไปพิซซ่าวิว คัพเค้กคัพเค้กสวย โอเค จะตาย บัจจี้เอ่อแบบแฮปปี้แจม สวยฮิวเลือดเอ้ยฟ็อกซี่จะตายแล้วอ่าพิซซ่าวิว อ่า อ่าอ่าคัพเค้กอ่าฟ็อกซี่ก็ตายแล้ว เอ้ยอ่าอ่าอ่าแบบแจมแบบแจมโอเคโอ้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 พิซซ่าวิวสวยเรียบร้อยแล้วได้ บอลลูน Phantom Balloon Boy มาเข้าทีมแล้วครับผมเย้ ปาร์ตี้ของเรานะครับ โอเคมาแล้ว ซึ่งขอจบคลิปเพียงเท่านี้ผม ซึ่งเราก็ได้ Phantom Balloon มาแล้วครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผมนะครับแล้วเจอกัน อี พี สอง สวัสดีครับ